สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชทางช่องซีเกิลทาโร่นะคะ คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำ เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงชาวราศีมกรแล้วค่ะ ชาวราศีมกรหรือชาวราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราถึง สิบสอง กุมภามาดูนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีมกรการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเรื่องมาดูที่การงานของชาวราศีมกรก่อนนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรได้ เก้าหก การงานของชาวราศีมกร เก้าหก ในที่นี้เขาบอกว่างานเกี่ยวกับเรื่องด้านการเรียนการสอนหรือใครที่กำลังมีเกณฑ์ของการอยากจะไปศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็มีเกณฑ์ที่จะไปก็สามารถทำได้นะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะโฟกัสทำแบบเอาจริงเอาจัง ไม่ว่าจะไปศึกษาเรียนรู้หรือว่าการทำงานของคุณ คุณเป็นคนที่ทำงานเอาจริงเอาจัง แต่ถามว่างานก้าวหน้าไปรวดเร็วไหม ค่อยเป็นค่อยไปนะ ไปแบบช้าๆนะ ยังไม่ก้าวหน้ารวดเร็วเท่าไหร่นักสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เขาบอกให้กระตือรือร้นหน่อยนะคะ คนที่ทำงานประจำให้กระตือรือร้นสักนิดนึง คุณอาจจะทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีอารมณ์ทำก็ทำ ไม่มีอารมณ์ทำก็ไม่ทำ เหมือนทำแบบเช้าชามเย็นชาม เพราะฉะนั้นคนที่เขาจะส่งเสริมสนับสนุนคุณน่ะ เขาไม่กล้าส่งเสริม เขาไม่กล้าสนับสนุน เขากลัวมีปัญหานะคะ อาจจะกาดอาจจะถูกคนอื่นว่าได้ว่าตาเล็กตาใหญ่ ผลงานคุณไม่เห็นมีเลย ไปไปสนับสนุนได้ยังไง จริงๆแล้วในที่นี้คุณมีคนส่งเสริมสนับสนุนอยู่นะ กระตือรือร้นขยันทำงาน ทำผลงานออกมาให้คนรอบๆตัวคุณเห็นว่าคุณมีผลงานจริงๆ ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนคุณได้นะคะ แต่สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ในที่นี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปตั้งเป้า อย่าเพิ่งไปคาดหวังเยอะนะคะ แต่ลูกค้าเก่าๆเดิมๆของคุณเขาไม่ทอดทิ้งคุณไปไหน เขายังเหนียวแน่นกับคุณอยู่ แต่ถ้าจะ เอ่อ เขาเรียกว่าจะหาลูกค้ารายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาตอนนี้มันหายากสักนิดนึง ต้องค่อยๆช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะ อ่ะ เรามาดูเรื่องการงานให้ไพ่สุขีนะคะ ช่วยขยายความว่าการงานของชาวราศีมกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ผัดวันประกันพรุ่ง โอ้ยจริงๆเลย ชาวราศีมกรนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือคุณทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าคุณผัดวันประกันพรุ่ง งานคุณก็จะเป็นแบบเก้าหกจริงๆแหละ เติบโตช้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่กับโดมิโนสอดคล้องกันมากเลยว่า บางทีคุณก็เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำไอ้นั้น เดี๋ยวจะทำอันนี้ เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนแบบอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าคุณยังเป็นแบบนี้นะ ธุรกิจของคุณก็ไม่โต แล้วก็หน้าที่การงานคุณก็ไม่รุ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะสนับสนุนคุณเขาก็ไม่กล้า เพราะว่าดูแล้วเหมือนคุณไม่กระตือรือร้นกับอะไรเลยนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น มาดูถึงเรื่องการเงินชาวราศีมกรบ้างนะคะ การเงินได้แปดเจ็ด การเงินได้แปดเจ็ดในที่นี้จริงๆอะถ้าคุณกระตือรือร้นบอกได้เลยนะว่าการเงินคุณดีเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้ แต่ขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้น ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณ ถ้าเกิดว่าขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อย งาน เอ่อ ในที่นี้เขาบอกว่าคุณต้องทำงานเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขา คุณถึงจะได้เงินพอๆกับเขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณขยันน้อย คุณหมดเรี่ยวแรง คุณ ผัดวันประกันพรุ่งแล้วบอกได้เลยว่ามันไปไม่รอดนะคะ แล้วใช้จ่ายเก่งมาก สำหรับชาวราศีมกรนะคะ ไม่ว่าคุณจะรายได้ดีหรือรายได้ไม่ดียังไงก็ตาม คุณอดไม่ได้กับสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณปรารถนามานานแล้วเงินเดือนออกมาฉันไม่สนใจหรอกว่าเงินเดือนจะได้เท่าไหร่จะถึงชนเดือนไหม อยากได้อะไรซื้อเลยโดยเฉพาะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรถลาสำหรับใครที่มีรถอยู่แล้วก็อาจจะชอบแต่งรถ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีรถก็มีเกณฑ์ของการที่ฉันอยากจะซื้อรถเต็มที่แล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกรไม่หมดไปกับเรื่องยวดยานพาหนะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะ อย่าทำอะไรที่เออเขาเรียกว่าตามอารมณ์ของเราเกินไป ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมังกรใครที่ ชอบเสี่ยงโชค ชอบเล่นการพนันระวังการติดการพนันอย่างงอมแงมและเป็นหนี้สินระยะยาวได้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูเอาให้ไพ่สุขีขยายความเรื่องการงานไอการเงินของคุณบ้างนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ในที่นี้เขาบอกว่า ได้รับ ถึงแม้ชาวราศีมกรเองนะคะ จะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้น แต่มีคนช่วยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเดือดร้อนจริงๆ ขอความช่วยเหลือมีคนช่วยนะ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่ช่วยหรือว่าสิ่งที่คนเราไปขอความช่วยเหลือเนี่ยอาจจะช่วยได้ เอ่อตามที่เราต้องการก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตั้งเป้าว่าอุ๊ยเราขอความช่วยเหลือไปเท่านี้เราต้องได้เท่านี้ ยังไม่แน่นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเองใช้จ่ายอะไรต้องระมัดระวัง อย่าใช้จ่ายอะไรที่เอ่อเขาเรียกว่ามากจนเกินไปอีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรที่ขึ้นเจ็ดแปดเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องซื้อรถก็เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคุณจะหมดไปกับการเดินทางที่เดินทาง เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ็ดแปดคือการเดินทางที่เยอะอะสมมติว่าใครขึ้นรถก็คือการขึ้นรถไหลต่อ มันจะหมดไปกับการที่ขึ้นรถไหลต่อไปทำงาน แล้วไม่คุ้มกับรายได้ที่เราได้รับได้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องความรักนะคะ ความรักของชาวราศีมกร ชาวราศีมกรความรักได้แปดสามสำหรับคนโสดก่อนนะ คนโสดได้แปดสามเขาบอกว่าจะเจอคนมีเสน่ห์เข้ามา คนมีเสน่ห์ในที่นี้ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะ อาจจะเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ไกลออกไป หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ แต่ไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา เป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ อาจจะอยู่จังหวัดไกลๆก็ได้ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็เป็นคนที่อยู่จังหวัดไกลๆออกไป แต่ค่อนข้างเจ้าชู้มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราคบหาสมาคมไปสักพักหนึ่งเนี่ย เราจะรู้สึกอึดอัดได้ เราจะรู้สึกถึงความมีเสน่ห์ของเขา เพราะฉะนั้นน่ะ บางทีถ้าเราอยากที่จะคุมเขาอยู่ เอาเขาอยู่หมัดได้ เราต้องควบคุมดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ ใกล้ชิดในที่นี้อาจจะใกล้ชิดได้ไง ถ้าเกิดเขาอยู่ไกล ก็เราก็ต้องหมั่นโทรถามโทรคุย แต่ในที่นี้เขาบอกว่าเขาไม่ชอบคนที่จะไปบงการชีวิต ไม่ชอบคนที่พูดจาแรงๆ พูดจาแข็งๆ เขาตายคำหวาน ถ้าพูดจาหวานๆ พูดจาอ้อนๆเก่งๆนะ ดูแลเอาใจใส่ถามสารทุกข์สุขดิบเขาอะเขาจะเกรงใจเรานะ ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับใคร หรือว่ายุ่งก็ยุ่งแบบเล่นๆ เขาจะให้เราเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วได้สองศูนย์ สองศูนย์ในที่นี้ให้ระวังคำพูดที่จะพูดใส่กัน ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคิดเครียดเรื่องความรักนะ เราเครียดมากด้วย เพราะว่าคำพูดคำจาของเราเนี่ย เราไม่รู้ตัวว่าเราพูดเนี่ย แล้วทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าทำไมเราพูดอะไรไม่ค่อยถูกหูเลย หรือเราพูดอะไรค่อนข้างที่จะพูดแรงเกินไป หรือพูด เราอาจจะพูดว่าเราเป็นคนพูดตรง แต่เราอาจจะ เอ่อ แต่อีกคน คนที่ฟังเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าพูดตรงนะ เขาจะมองว่าพูดขวานผ่าซากเกินไปหรือเปล่า พูดแรงเกินไปหรือเปล่า มันจะทำให้มีปัญหาได้ และปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เลยจะส่งผลทำให้ต่างคนต่างไม่พูด ไม่บอกความในใจที่รู้สึกอึดอัดกัน แล้วมันจะส่งผลทำให้เครียดด้วยกันทั้งสองฝ่าย แล้วอาจจะทำให้ มีการมีรักซ้อนเกิดขึ้น บางทีอาจจะมีคนที่เข้ามา support จิตใจแล้วทำให้เขาเป๋ไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีใครหรือเขวไปทางอื่นได้เนี่ย ก็อย่าไปพิจารณาว่าเขาผิดอย่างเดียวนะ เราต้องดูตัวเราด้วยว่าเราไปสร้างความเครียดให้กับเขาหรือเปล่า ถ้าเรามีแต่ความสบายใจให้คนเราเนี่ยอย่าไปมองแค่มุมเรามุมเดียว เราต้องมองว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กับใครสักคนนึง เอาตัวเราวัดด้วยว่าถ้าเราอยู่กับใครสักคนแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจ เรามีความสุข เราอยากจะคุย เราอยากจะอยู่ด้วยนานๆจริงไหม แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ใครแล้วมันไม่มีความสุข เราอยากจะไปให้ไกลๆอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราไม่อยากสูญเสียคนรักไป เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเราเองนะคะ มาดูไพ่ เอ่อ ไพ่สุขีจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมังกรนะ อ่าลางสังหรณ์นะคะลางสังหรณ์ในที่นี้เขาบอกว่า สำหรับคนที่มีเอ่อสำหรับคนโสดก่อนนะคะ สำหรับคนโสดในที่นี้เขาบอกว่าคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะใช่คู่ของเราไหมนะหรือว่าเราจะคบหาสมาคมกับเขาไปได้นานไหมหรือบางทีเราก็มีลางสังหรณ์จากการที่เรียกว่าอยู่ห่างกันไกลกันเอ๊ะเหมือนเขามีคนอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นนะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วระวังนะคะ กระจกที่หล่นแตกแบบนี้กรอบรูปที่หล่นแตกระวังการแตกหักเกิดขึ้นได้จากการที่ว่ารู้สึกอึดอัดมานานแล้วนะคะแล้วไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์กันให้ดีๆดังนั้นชาวราศีมังกรถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรควรเคลียร์กันนะคะจะได้ทุกอย่างมันจะได้ไม่สายเกินไปอ่ะมาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพได้หนึ่งหนึ่งสุขภาพได้หนึ่งหนึ่งให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะเกี่ยวกับเรื่องสายตาให้ระวังเกี่ยวกับว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยโดยมักจะไม่เป็นโรคเดียวนะ เป็นโรคอะไรก็ตามมันจะพาเพื่อนมันมาจะพาญาติพี่น้องมันมาจะเป็นโรคเบิ้ลๆเป็นโรคคู่หรือระวังเกี่ยวกับเรื่องมดลูกรังไข่ด้วยนะคะทีนี้ก็สำหรับใครที่วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่ายังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะว่าชาวราศีมังกรมีโชคลาภไหมได้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภไม่มีถึงมีก็มีน้อยมากแต่ถ้าจะมีจริงๆแล้วหรือว่าอยากจะเล่นหรือชอบจริงๆเนี่ยมาจากเซนส์ของคุณนะมาจากเซนส์มาจากลางสังหรณ์นะคะหรือเป็นเลขเก่าๆเดิมๆที่เคยออกไปแล้วย้อนกลับมาออกใหม่นะคะอ่ะทีนี้ก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับชาวราศีมังกรใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ